โอเคก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผม EUSTIONz นะครับผมก็วันนี้กันในเกมของ deepwoken กันแล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะผมมาทำอ่าเป็น quest นะผมเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับผมที่อ่ามาใน deepwoken นะครับผมเจ้าเอ่ออีเวนต์ crossover Metallica นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าอีเวนต์อ่า crossover Metallica นี้นะผมก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะก็อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะผมที่อีทิสนะอันนี้ผม ping ๆหน่อยนะเพราะว่าผมมาแคลิฟอร์เนียจะได้ไม่มีคนมารบกวนนะครับผม โอเค ก็ตรงนี้ให้เราลงไปเลยนะครับผม ให้เราลงไปตรงที่แคมป์นะครับผมคนงานก่อสร้างนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่นะครับผม แคมป์เอ่อนอร์แมนนะครับผม นาเวลนั่นเองครับ เนี่ยผมก็จะเจอนะผมตรงนี้นะผมเป็นประตูนะผมที่เข้าไปในอีเวนต์ของ Metallica นั่นเองนะครับ ตรงนี้มันเป็นอะไรเนี่ยช่างแม่งนะครับ โอเค ก็ให้เราเข้าไปเลยนะครับ push โอเค พอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะผมก็ให้เรานับ A ทำการ เอ เอฟ เค ด้านบนตรงนี้นะผมไม่ใช่ เอ เค ด้านบนนี้ เอ เอฟ เค ตรงนี้นะผมก็ให้เรายืนไปเรื่อยๆนะผมหนึ่งร้อยกว่าวินะประมาณนี้นะครับ ก็เรายืนไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าบนหัวตรงนี้นะครับผมจะขึ้นหนึ่งร้อยนะครับผมคือถ้าเราสำเร็จเจ้า achievement นะผมมันจะขึ้นมาตรงนี้นะผมเราจะขึ้นมาเรา complete achievement แล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเราได้ achievement นะครับผมตรงนี้เราก็จะได้เป็นทางด้านของ emote นะครับผมคือเป็นการแบบเนี่ยโยกแบบนี้เลยนะครับโยกแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับแบบ เอ็น พี ซี พวกนี้เลยครับ ก็ตอนนี้ผมได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ emote นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมทำการเอาเพื่อนมาแบบเซิร์ฟน้อยๆนะครับผมเซิร์ฟแบบคนน้อยๆนะแล้วก็ให้เพื่อนนะครับผมทำการแบบอยู่ในวงตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้คนหนึ่งตีออกไปตีคนหนึ่งออกไปเรื่อยๆนะครับผมพอตีไปเสร็จแล้วก็จะได้แต้มมาทีละสิบนะครับผมถ้าเราตีฝั่งหนึ่งออกได้นะครับผมแล้วก็หรือไม่ก็อีกวิธีนึงก็คือการ เอ เอฟ เค นั่นเองนะครับผมก็ผมแนะนำนะผมให้มากับเพื่อนแล้วก็ต้องเอ่อเป็นเซิร์ฟคนน้อยๆนะแบบนี้นะผมก็เสร็จแล้วก็จะได้เป็นถ้าเราได้ achievement ตรงนี้มาแล้วใช่ไหมครับผมพอเรา achievement เรียบร้อยเราจะได้เป็นเนี่ยผมอ่าเป็นเนี่ยผม headbang มานะผม ก็เป็นท่า emote ใหม่นะครับผมอันนี้นะครับผมสำหรับอ่าอีเวนต์ Metallica นี้นะครับผมก็ก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมก็ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าอ่าในอีเวนต์นี้มีอะไรบ้างก็สามารถมาเดินสำรวจดูได้นะอันนี้แต่ว่าผมไม่ได้อ่ามาให้เดินสำรวจให้ดูนะผมว่าเป็นยังไงบ้างนะก็ก็นะผมผมแค่มาให้ดูนะผมว่า emote เป็นยังไงนะผมประมาณนี้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับผม